สาวๆไปไหนครับ
แต่ยูนมันไม่หล่อเลยนะ
นาทีตัดอยู่ตรงนี้ให้ดูได้ไหมครับ
หลอกใช้อีกแยะ
นาทิพย์ยูนซื้อปลามาเพราะอะไรรู้ป่ะอยากแล่ปลาแค่นั้นแหละ อยากทำแบบเนี้ยอยากทำแค่เนี้ย
โอเคมากเลยอ่ะ
อุ้ยเกือบไม่มีผมแล้วไหม
ว้าวคิวยังอยู่ปะวันนี้ลงทุนแค่ไม่เกิน150 บาทอ่ะ สวัสดีครับทุกคนผมยุ่นนะครับวันนี้นะครับทุกคนแถวๆบ้านนี้มีงานนะครับงานชื่ออะไรนะ
เป็นงานสาร
สารทุกคนได้เห็นไหมกับเสียงกุ้งกุ้งกังกุ้งกังกังกังกุ้งกุ้งกังกุ้งกังกังกังแล้วก็ทุกคนวันนี้ผมก็เปลี่ยนสไตล์ผมนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อวานถึงวันนี้อ่ะแบบใครๆก็เรียกผมว่าชินจังใช่ไหมครับก็เลยผมก็ปิดคิ้วให้แบบเต็มที่อ่ะแล้วก็ทุกคนวันนี้ผมก็ใช้รถนี้นะครับรถของป้าเจล
ไปก็เหมือนมอไซค์นี่แหละ
รู้สึกแปลก
ยากหรอกบ้านเรา
สาวๆไปไหนครับ ต้องนั่งอย่างนี้เหรอ
ก็แจวยืมหน่อยนะ
โอ้โห วันนี้มีงานใหญ่นะเนี่ยจบแล้วเหรอครับ
จบแล้วครับพี่ยุนมาไม่ทันเสียดายจังหาอะไรกินตามสบายเลย
เดี๋ยว
ครับ
เนี่ยไม่เคยถ่ายวิดีโอใช่ไหมครับ
วันนี้ยังไม่
พี่ชายเป็นน้องเคียง
น้องเกลียง
น้องเกลียง
ใช่ครับ
ชื่อน้องเน็ต
น้องนัท
นัด
น้องนัท
<laughs> เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาพี่ยูนไปเที่ยวแม่น้ำแม่กลองคุย
ได้ เป็นเจ้าของเรือนะมีเรือแบบนี้นะ
นู่นอยู่หน้าบ้านแล้วบอกป้าไก่ไปแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกัน
ได้
<laughs> ครับ
เธอ
สบาย
ไปดูเรือกันไปเรือนี้
น้องนัทเป็นเจ้าของเรือนะครับทุกคนเธอว่าไหนจะไปนี่
ออกทะเล
มี3อันเห็นไหม เลือกได้เลยเนาะเธอก็ซื้อให้เขาสักนี่ได้ไหม
แพงเธอ
พี่เอ
ฝากโฆษณาหน่อยนะ
มันคืออะไรอ่ะ
มาช้าใช่ไหมครับ
พุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมของเจ๊ตุ้ยกับเฮียก๊อต
เอ้ย
ฝากด้วย
<laughs> เขา
ยายออมยายออมยายออมดูนี่ดิ
เป็นไรเป็นสักมาโอ้ยหล่อเลย
<laughs> ไม่ได้เจอนาน
มาโชว์เลย
ดูคิ้วดูคิ้ว
ยายออมบอกว่าอวดแต่คิ้วอยู่ด้านแหละ
<laughs> ตอนนี้มันน่าเกลียดไหมตอนนี้ยังชินจังอยู่
อะไรนะอันนี้ชินจังใช่ป่ะอันนั้นเดี๋ยวเป็นมารุโกะตัดสั้นเลยนะตัดสั้นหน้าม้าให้เป็นมารุโกะ
จริงๆส้มอิงกว่าผมอีกแต่ว่าผมไม่บอก
เธอ
ไม่เห็นใช่ไหมครับผมปิดแล้ว
ถ้าไม่บอกก็ไม่เห็น
รู้เพราะว่าส้มบอกใช่ไหมครับ
ป้ารู้
ป้าแจ๋วบอกว่าเธอจะได้เล่นหนังเหรอ
ไม่
รู้ไหมป้าแจ๋วก็ spoil เธอมากเลยนะ
ไปแค่ interview เฉยๆเพราะว่าหนังเกาหลีแล้วก็หน้าผมมาใช้ไม่ได้คนก็หน้าตาดีเยอะแยะ
ไม่ต้องรอมากหรอก
แต่ยูนมันไม่หล่อเลยนะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ที่บ้านเนี้ยใครจะบูลลี่เขาเยอะที่สุด
แม่แม่แม่
ส้มนาทีมาแล้ว นาทีมาพอดี
มาพอดีอะไรพอดีกินหรือพอดีช่วย
พอดีช่วยดีวันนี้ผมก็ตื่นมาใช่ไหมครับปลาตัวหนึ่งก็แบบว่ายน้ำอยู่ดีๆก็เลยผมก็แบบจับมา
หน้าบ้านจะมีปลาทับทิมเหรอเธอ
<laughs> อันนี้ทับทิมเหรอ
ใช่จ้ะ
ทับทิมหลุดจากบ่อไง
วันนี้มีปลาแค่ตัวเดียวไงถ้าตัดผิดเขากลัวว่าแบบ
ก็หมดเลยนะเธอยังไม่อธิบายเลยว่าวันนี้จะทำอะไรอยู่ดีๆก็มาผ่าปลา
วันนี้ทำปลาทอดนะครับทุกคนเมื่อก่อนกินแบบยักษ์หน่อยนิดหนึ่งเพราะว่าแบบทอดทั้งตัวใช่ไหมครับก็เลยแบบ อย่างเงี้ย
มีก้าง
ใช่แต่ว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งอ่ะผมก็ดู YouTube นะครับมีคนอ่ะหั่นเนื้อมาปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ทอดให้แบบน่ากินนะไม่ต้องกินลำบากอ่ะเพื่อให้ร้านกินแบบกินสบายๆอย่างเงี้ยก็เลยวันนี้ผมก็ลองอยากจะทำนะครับทุกคน
อ๋อวันนี้ทอดปลาอย่างเดียวเหรอ เขานึกว่าจะทำเมี่ยงปลาหรือว่าอะไรสักหน่อยแล้วกินกับน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อีกแล้วช่วงนี้แบบสมองไม่ค่อยดีใช่ไหมต้องกินปลา
<laughs> เป็นยังไงเขาบอกแล้วไงเขาทำเก่งเธอเขาน่าจะหั่นผิดนะเพราะว่าอะไรรู้ปะอยู่ตรงนี้มี
กระดูกติดเต็มเลยใช่ไหม
นาทีนาที นาทีช่วยหน่อยนาทีตัดอยู่ตรงนี้ให้ดูได้ไหมครับ
อย่ามาหลอกไทยอีกแยะ มันก็แล่ดีไงมีดไม่คม
เอากระเทียมมาทอดด้วยกันไหมเขาคิดว่าอร่อยนะ
เมนูปลาอะไรเนี่ย
ปลาทอด
เธอไม่ได้คิดเลยนะแค่อยากจะทำปลาเฉยๆนะทิพย์ยูนซื้อปลามาเพราะอะไรรู้ป่ะอยากแล่ปลาแค่นั้นแหละ
กิน
อยากทำแบบเนี้ยอยากทำแค่เนี้ยไปดูใน
อ๋อ
YouTube มาก็อยากโชว์ skill ไง
อืม
ว้านาทีพันโอเคนะ
เอาแล่เอาแล่
โอเคมากเลยอ่ะอันนี้ใช้โกกีได้หรือเปล่าครับ
ได้
ใช้โกกีนะวันนี้นะป้าเจลกับนาทีมาดูวิดีโอคลิปไลฟ์สดอ่ะวันนั้นนะผมก็ไป interview หนังเกาหลีนะครับที่ซาร่ามงคลนะ
สหมงคลฟิล์ม
วันนั้นนะผมก็รู้สึกแบบอายไปใช่ไหมครับเพราะว่าไม่เคย interview ที่แบบคนเยอะๆอ่ะ
ตอบคำถามด้วย
ถ้าผมก็กลับเวลาได้ใช่ไหมครับทุกคนน่าจะผมก็ interview ดีกว่าตัวนี้นะ
ไม่เป็นไรยังมีงานหน้านะ
ค่อยๆเก่งนะไม่มีใครเก่งเริ่มแต่แรกเนาะมาแป๊บนึง
น้ำปลานี้เธอต้องชิมก่อนนะเค็มนะ
ทำไมอ่ะ ปกติคนเก่งอ่ะแบบตัวเขา
เค็มไม่เหมือนของเธอนะ
โอ้จริงๆอันนี้แบบแรงนะเพราะว่าเขา
กลิ่นออกมาใช่ไหม
<laughs> เดือนหน้าผมก็มีงานใหม่นะครับ
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดอ่ะทุกคนรอดูให้หน่อยนะครับไลฟ์สดกับ YouTube อ่ะไม่เหมือนนะ YouTube อ่ะถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดไม่โอเคอ่ะก็ตัดทิ้งได้ใช่ไหมครับซ่อมได้อ่ะแต่ว่าไลฟ์สดอ่ะไม่ใช่นะรอดูเดือนหน้านะครับทุกคนทุกคนจะหัวเราะก็ได้
กินปลากับข้าวเหนียวเนี่ยนะ ใครคิดเนี่ยถามจริงเขาก็ยังงงเลยกินกับข้าวเหนียวเนี่ยนะอันนี้เป็นอีสานแท้ๆเหรอ
คนอีสานนะกินแบบนี้กันนะเธออาจจะเธอกินแล้วก็ไปติดใจก็ได้นะเฮ้ยอร่อยจริงอะอะไรนี้ก็ได้โอ้โหโอ้โห ช่วงนี้ที่บ้านไม่ต้องห่วงน้ำมันนะจ๊ะเมื่อก่อนนะผมก็ทอดปลาทอดไก่อะใช้น้ำมันเยอะก็เลยแบบรู้สึกเกรงใจใช่ไหมครับแต่ช่วงนี้ไม่เกรงใจนะใช้น้ำมันหมดแล้วเหรอ มีอีก
ใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
วันนี้เขาซื้อปลามากี่กิโล20 กิโลใช่ไหม
ไม่ถึง
อ๋อเหรอ วันนี้ใครจะอยากกินปลาทอดมั่ง
เงียบ อุ้ย เธอไฟแรงไปเกือบไม่มีผมแล้วไหม
ว้าวคิวยังอยู่ปะ
ไม่ต้องกลับนะจ๊ะ
วางอย่างนี้เฉยๆเหรอ ต้องทำน้ำจิ้มด้วยนะ
น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับข้าวเหนียวนะทิพย์ยูนจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกินกับข้าวเหนียว
หรือว่าน้ำจิ้มแจ่ว
ใช่เหรอ
น้ำจิ้มแจ่วก็ได้ใช้กระเทียมทุบแล้วก็ใส่พริกสดตำหน่อยนึงแล้วก็ชูรสนิดนะน้ำปลาอย่างเงี้ยอร่อยลองกินดู
เธอจะได้รู้จักน้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งแล้วนะ
ก็ใช่ไงจริงๆน้ำจิ้มสำคัญที่สุดนะเราอยู่ประเทศไทยอ่ะ สวยมาก ผมก็เลือกอันนี้จริงๆมันไม่มีเหตุผลนะเพราะว่า
แต่เนื้ออันนี้ทอดอร่อยกว่า
สีสวยใช่ไหม
จริงๆทุกอาหารต้องมีกระเทียมนะ จะได้แบบหอมมากสุขภาพดีด้วย
นี่ไม่ทอดปลานะนี่มันทอดกระเทียมแล้วนะเธอ
ไม่ใช่ทอดปลานะเนี่ย
ก็วางอย่างนี้
หั่นเฉียงก็ได้ได้แว่นใหญ่ด้วย
ให้มันบางๆหน่อย
ได้
ช่วงนี้กินอร่อยอย่างเดียวไม่ได้นะ
ต้องสวยด้วย
ต้องสวยด้วยปลาออก
ต้องสวยด้วยจริงๆอ่ะตกแต่งอันนี้แบบไม่กินนะแต่ว่าให้แบบสวยอย่างเดียวถ้าเขาเลือกได้นะเขาอยากจะเกิดที่อีสานเกิดใหม่ได้อะเธอก็อยากจะเกิดตรงไหน
เกิดที่เดิมนี่แหละ
เกิดนี่
เลือกไม่ได้จริงๆแล้วฉันไม่เกิดเกาหลีแล้วเหรอ
ไม่เกิดเพราะว่าถ้าเกิดแล้วก็ต้องไปทหารอีกนะดิ <laughs> 2 ปี
ทุเรศ
พอแล้วเอาใส่ไปบีบมะนาวพริกพริกพริก มะนาวไปซื้อเขากินแล้วเหรอบ้านน้าอยู่
ไปมาคุณนะ
ไหนวะ เอาชิมดิ
จบแล้วเหรอครับ
น้ำปลามะนาว เปรี้ยวไปอย่าให้เค็มนะ
เปรี้ยวไป
เค็มปีอยู่บอกเปรี้ยวเค็ม
น้ำปลานี่เค็มหนูบอกแล้ว
อยู่ตรงนี้ใส่พริกป่นกับข้าวคั่วก็น้ำจิ้มเจียวไม่ใช่หรอครับ
ไม่ ได้
อันนี้ก็โอเคนะแต่ว่าเขาคิดว่าแบบเจียวสู้กับเจียวไม่ได้อะกินกับข้าวเหนียวอะ
เอาแป้นบ้านเรา ตัวแล้วเอา เลย
ยังไงก็กลับมาเหมือนเดิม
ยังไงก็กลับ
วันนี้ลงทุนแค่ไม่เกิน150 บาทอะกินอะไรแบบเต็มที่ได้นะอยู่ประเทศไทยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องนี้แหละเธอไม่กินจริงเหรอ
ไม่กินจ้ะ
เธอดูเขานะน่าจะอาจจะอยากกินก็ได้นะ วันนี้ไม่ต้องมีปลาก็ได้นะแค่กินกับอะไรนะกระเทียมเจียวอร่อยนะ เอาอีกรอบหนึ่งข้าวเหนียวจิ้มอยู่ตรงน้ำจิ้มใช่ไหม
แต่วันนี้ทำปลาต้องกินปลานะจ๊ะไม่ใช่กินกระเทียมเจียว
เนื้อปลากินง่ายมากนะไม่ต้องตักอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ รู้สึกเหมือนกินแบบไก่ทอดอ่ะ
กรอบไหม
กรอบ
มีรสชาติปลาไหมคะ
รู้สึกปลานี้แบบเนื้อแน่นนะแล้วก็น้ำจิ้มก็แบบเปรี้ยวแบบเค็มใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ก็ทอดมาแล้วก็กรอบแบบเข้ากัน
กินกับข้าวเหนียวด้วย
อืม
เธอกินกับข้าวเหนียวห้ามกินอย่างนั้นเวลากินข้าวเหนียวใช่ป่ะ
อืม
จับข้าวเหนียวเข้ามาแล้วก็ปั้นปั้นปั้นแล้วค่อยกินไม่ใช่อย่างนั้นมันติดมือเอาข้าวเหนียวมาอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็อย่างนี้
เดี๋ยวนะ นี่เธอก็ล้างมือ
ล้างแล้วเมื่อกี้แล้วก็เนี่ยมันจะได้ไม่ติดมือ
แล้วก็จิ้มอยู่ตรงนี้กินเนาะ
เห็นไหมจิ้มง่ายไหม
อันนี้ อืมอร่อยมาก
ไหนบอกว่ากินข้าวเหนียวบ่อยไง
ถ้าเรามีลูกใช่ไหมเราต้องทำปลาทนอย่างนี้ให้ลูกกินนะ
จะได้ฉลาดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเธอกินเยอะๆนะ
อืม เขาทันไหมถามจริง
เพราะว่าวันนี้เธอต้องทำงานเยอะ เป็นไงน้ำจิ้ม
อืม
จากมั่วๆนี่โอเคขึ้นยัง
จำ สุดท้ายก็โอเคแล้วตอนแรกอ่ะ
ไม่น่าใช่
ไม่น่าอันนี้ใช่เหรอรู้สึกแบบเข้ากันจริงเหรอแต่ว่าสุดท้ายก็โอเคแล้ว
ทีนี้จะไม่ไว้ใจน้ำจิ้มอื่นแล้วใช่ไหมเชื่อใจน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม
อืม ใช่ดูปลานี่เราก็แบบไม่คิดถึงมาก่อนเนาะ
อะไรตกเปล่า หรือว่าที่แหลมเจริญ มันคนละอย่างกันเลย
เขารู้คนละอย่างกันแต่ว่า
กินปลาสองคนตัวเบลเลอร์เลยเนาะ
อืม
ถ้าเธอซื้อปลาทอดตามตลาดใช่ป่ะ
อืม
มันไม่อร่อย
ใช่
ใช่ไหมเธอเคยซื้อปลาทอดตามตลาดใช่ไหม มันจะแห้งๆไง
อืมแล้วก็เมื่อก่อนอ่ะกินอร่อยเพราะว่าอะไรรู้ปะ
อืม
กินกับเธอไง
อืมจ้าแล้วเขาจ่ายเงินด้วยใช่ไหม
ใช่ก็เลยอร่อยแบบที่สุดทุกคนผมรู้แล้วช่วงนี้ไปกินข้าวกับส้มอ่ะทำไมไม่อร่อยเท่าไหร่ทุกครั้งผมใจก็เลยไม่อร่อยเขาอยากให้เธอกินนะเพราะว่าทำกินเองก็อร่อยกว่าซื้อกินนะ
กินเลยกินเลย
จริงๆรู้สึกว่าจะกินสบายเกินไปนะ
คนทอดปลาก็ไม่ใช่เธอไงวันนี้เธอทำอะไรทำน้ำจิ้มอย่างเดียวแต่แล่ปลานิดนึงเท่ากับวันนี้เธอก็ไม่ได้ทำอาหารเลยนะ
เออเขาไม่ทำนะจริงๆนะทิพย์ทำนะ
ใช่ไง
วันนี้รู้สึกอร่อยเพราะว่าอะไรมีคนทำให้ไงคือนาทีโอเคนะครับทุกคนนะวันนี้กินปลาทอดเสร็จแล้วนะครับ
เหลือเยอะอยู่เลย
จริงๆเหลือไม่เยอะนะเนื้อมันไม่กี่ชิ้นนะกระเทียมมาว่าไงก็เลยแบบไม่รู้อ่ะผมรู้สึกวิธีนี้ก็ดีนะครับทุกคนปกติผมไม่ชอบกินปลาเพราะว่าอะไรแบบขี้เกียจเล่เนื้อกินแบบขี้เกียจใช่ไหมครับแต่ว่าทำอย่างนี้กินนะรู้สึกแบบสบายนะเด็กไม่ชอบกินปลาเหมือนผมใช่ไหมครับแต่ว่าทำอย่างนี้ให้กินนะน่าจะเด็กก็ชอบกินนะแต่ว่าต้องใช้มีดคมๆนะครับทุกคนต้องรับมีดก่อนนะจ๊ะโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับอุ้ย
กระเทียมมันติด ข้าวเหนียวติดมือ
บายบายครับ <laughs> สวัสดีครับ